สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ Kru Jai จะได้นำอานิสงส์ของการกราบขอขมา7ครั้ง มาให้ท่านผู้ชมกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในธรรม ได้ รู้นะคะว่าเมื่อเราทำการขอขมา7ครั้งไปแล้ว กราบขอขมา7ครั้งไปแล้วทุกวันก่อนนอนนั้น อานิสงส์ใดที่จะเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ ควรที่เราจะได้รับรู้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อน้อมจิตน้อมใจว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นเกิดผลดีแน่นอนนะคะ อานิสงส์ของการกราบขอขมา7ครั้งนั้นนะคะ จะทำให้เรา มีแต่ความสุข เพราะเราหลังจากที่เรา กราบขอขมา7ครั้งแล้ว เราก็จะน้อมจิตน้อมใจ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกรูปทุกนาม ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ท่านใดที่ได้ทุกข์อยู่ก็ขอให้หายจากทุกข์ ท่านใดที่ได้สุขอยู่ก็ขอให้ท่านได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีอานิสงส์เยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราแน่นอน อานิสงส์อันแรกที่ Kru Jai จะได้นำเสนอ ให้เพื่อนๆได้ฟังก็คืออานิสงส์ของการกราบ7ครั้งขอขมา7ครั้งนั้นก็คือ ทำให้มีอานิสงส์เป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลาย ก็คือข้อที่1ทำให้เราเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายนะคะ ไปทางไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ อานิสงส์อันที่2ก็คือ หน้าที่การงานของเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทำมาค้าขึ้น เจ้านายเมตตา ลูกค้าเมตตานะคะ อานิสงส์อันที่3ก็คือแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ไปทางไหนทิศไหนเราก็จะปลอดภัยจากอันตราย ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็คือแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับเราเลยนะคะ จากหนักก็จะกลายเป็นเบานะคะ ต่อไปอานิสงส์อันที่4ก็คือ เมื่อเราขอขมาแล้วทำให้เรามีจิตใจที่แจ่มใส มีสติปัญญา มีความเมตตา แล้วก็มีความอ่อนโยนในตัวเองนะคะ เพราะจิตใจเราได้น้อมนำสิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวเราแล้วนะคะ เราก็จะมีความอ่อนโยนในตัวเอง อานิสงส์อันที่5นะคะ ก็คือทำให้สติปัญญาดีไม่อับจนหนทาง ทำให้เรามีสติปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆ ใน ชีวิตนะคะ มีปัญหาอะไรเข้ามาเราก็มีสติในการแก้ปัญหาได้นะคะ ไม่อับจนหนทางนะคะ อานิสงส์อันที่ 6 ก็คือ เจ้ากรรมนายเวรไม่พยาบาทอาฆาต เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้เรานั่นแหละนะคะ เพราะเราได้แผ่เมตตาขออโหสิกรรม ขอขมากรรมท่านไปแล้วนะคะ ท่านก็จะไม่อาฆาตพยาบาทเรานะคะ ทำให้เรามีความสุขขึ้น อานิสงส์อันที่ 7 ก็คือเงินทองไหลมาเทมา ทำไมเงินทองไหลมาเทมา ถ้าเรากราบขอขมาแล้ว เพราะว่าเมื่อเรามีจิตใจที่ดีนะคะ เราก็จะมีสติปัญญาในการหาเงินได้นะคะ มีความสุขในการออกไปหางาน หาเงินทำงานทำ แล้วก็มีสติปัญญาในการทำมาค้าขายนะคะ ทำงานด้วยความสุขนะคะ เราก็จะได้เงินได้ทองไหลมาเทมานะคะ ก็คืออานิสงส์อันที่ 7 อานิสงส์อันที่ 8 ก็คือ เมื่อเรากราบขอขมาแล้วนะคะ จิตใจของเราก็จะเกิดสมาธิได้เร็วขึ้น ไม่มีมารมาผจญ ไม่มีมารมาทำให้เราฟุ้งซ่านนั่นแหละนะคะ ทำให้เรามีสมาธิได้เร็วเวลาเราทำสมาธินะคะ อานิสงส์อันที่ 9 ก็คือปัญหาชีวิตจากหนักก็กลายเป็นเบา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรามีหนทางแก้ไขได้นะคะ ปัญหาชีวิตที่หนักหนาสาหัสก็จะกลายเป็นเบา มีแนวทางให้เราแก้ไข มีคนมาช่วยเหลือแบบนี้นะคะ อานิสงส์อันที่ 10 ก็คือครอบครัวของเราเองก็จะเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวของเรารักใคร่ปองดองกันดีนะคะ อานิสงส์ 10 อย่างนี้ก็คงจะมากพอสำหรับให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนำหลักการกราบ 7 ครั้ง กราบขอขมา 7 ครั้งไปฝึกปฏิบัติ เพื่อความสุขความเจริญในครอบครัวของเราในชีวิตของเรานะคะ มีความสุขความสงบแล้วก็จิตใจที่ดีนะคะ
ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประโยชน์ ธรรมะดีๆ จากหลวงพ่อโต พรหมรังสี ขอขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่มารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีส่วนในบุญกุศลในครั้งนี้ มีส่วนในบุญกุศลในการเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธองค์ด้วยเถิด ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน มีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงาน ประสบแต่ความโชคดี เกิดมาเพื่อรับความโชคดี แชร์ไปเพื่อมีส่วนในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ ที่ได้นำมาปฏิบัติแล้วเกิดผลที่ดีกับชีวิต สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดี เจอกันคลิปหน้าค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านน้อมนำจิตใจของท่านให้มีความสุข เมื่อมีความสุขแล้วท่านก็จะมีหนทางที่ดีๆเข้ามาเสมอค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ